สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานะครับรีวิวเจ้ารถตู้เบนซ์นะฮะวันนี้มีโอกาสได้ มาสัมผัสนะครับ มาจากกรุงเทพเลยนะครับ ดูใส่สูทกันมาเลยนะครับ ที่ขับรถนะ เดี๋ยวสอบถามอันนี้ช่วงล่างนี่เป็นถุงลมเหรอครับเนี่ย
ถุงลมครับ
บ้าโอ้โหมันก็จะนิ่มนะครับ
นิ่มครับ
แล้วก็เครื่องยนต์ล่ะครับ ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
3,000ครับ
โอ้โหขนาด 3,000 นะครับ
ขึ้นเขาสบายครับ
ขึ้นเขาสบายเลย
ครับ
วิ่งจุด แต่นะถ้าเรามาขี่มาใช้จริงๆก็ซ่อมบำรุงน่าจะอ้วกเลยนะครับ
อ้วกแน่นอนครับ
แล้วมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับคันนี้
นี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกจะมี เปิดทีวีมี Wi-Fi ก็มีเครื่องชงกาแฟ
อ๋อ เครื่องชงกาแฟในรถด้วย สบายแล้วผมหิวกาแฟพอดีเลย
เตรียม เตรียมมาพร้อมเลยครับ
ว้าวนะ อย่างอื่นก็ทั่วไปเนาะ
ทั่วไปครับผม
ดูขึ้นมาเนี่ย ดูกลางคืนอาจจะไม่มีอะไรนะครับแต่เป็น ราวบันได LED นะครับ เข้ามาภายในตัวรถนะปึ๊บ ดูก็เป็นรถตู้ที่หรูหรานะเดี๋ยววันนี้เราจะลองนั่งดูมันจะนิ่มจริงไหมนะครับ สำหรับที่นั่งด้วยกันจริงๆนะครับมีอยู่16ที่นั่ง นะ อันนี้ก็ปุ่มเกี่ยวร่วมเครื่องเสียงแหละ นะครับอันนี้จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะครับ นี่ดูที่นั่งเขาดิ มีหันหน้าชนกันนะครับ ปั๊บ เครื่องชงกาแฟ โอ้น่าขับน่าใช้นะเดี๋ยวจะลองนั่งดูว่ามันจะเป็นยังไง โอเค มาดูประตูหลังกัน บานเบิ่ม
ใช้ได้
ยังมีน้ำมันเครื่องเบนซ์อยู่เลยนะนี่โอ้โหข้างหลังนี่คือเก็บสัมภาระ16คนต้อง turn ขึ้นไปถ้าไปเดินทางไกลหลายๆวันเนาะ
ครับ
อาจจะต้อง turn หน่อยนะ
อันนี้เคยเลี้ยงได้40ใบเลยนะครับกระเป๋า
40ใบโอ้โหเดี๋ยวมันมุมมันแคบไป
กระเป๋า เคส
จากเมื่อกี้ที่ยุ่งๆนะครับพอดี ขึ้นรถมาแล้วก็พอดีเพิ่งลงจากเรือ ยอชต์แล้วพอดี ต้อง ขึ้นแล้วก็ไปเอารถอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็อัดกันมาประมาณ20กว่าคนเกือบ30นะ ตอนนี้เราก็มา นั่งอยู่ที่บนตัวรถแล้วนะครับ มาต่อครับว่ามีข้อดียังไงต่อใช้บริการที่ True Leasing แล้วนะครับ ปลอดภัยนะครับ อย่างพี่คนขับนี่ก็คือได้ training มาอย่างดีนะเช่น การเลี้ยวการมองการขับเขา มีคอร์ส ที่ต้องผ่านนะครับทุกๆ3เดือนนะครับเขาจะสอบตลอดนะครับ บนรถขึ้นมาครับมี Wi-Fi นะมีปลั๊ก เสียบ หรือมีที่ช่องเสียบ USB ทุกจุดนะครับเดี๋ยวให้ดูกันเห็นปะนี่อยู่ด้านนี้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับรถ16ที่นั่งไม่ได้นั่งสบายอย่างที่คิดครับนอกจากโซนที่มันกว้างจริงๆนะอย่างโซนหลัง โซน ด้านข้างที่นั่ง2คนอาจจะสบายขึ้นมานิดนึงแต่มุมอย่างเงี้ยที่ผมนั่งโหขาติดเลยครับนะครับ ก็ไว้สำหรับเดินทางไม่ไกลมากนะสำหรับรถ16ที่นั่งนะครับ Benz Sprinter มี6ที่นั่งนะครับเดินทางไกลปรับเบาะนอนได้เลยนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนสำหรับเบนซ์นะครับ Sprinter อันนี้เป็นตัวไหนครับเนี่ย
เป็น
ไม่แน่ใจ
เบน ซ์ Sprinter 16 ที่นั่งครับ
16ที่นั่ง
ตัวใหม่ล่าสุด
โอเคนี่นะครับดูจากไมล์นะครับตอนนี้นะฮะ 33,446 กิโลนะ
เป๊ะเลย
ยางเดินดูแล้วปี21หมดกิ๊บกิ๊บนะครับ ก็ จะคัดสรรนะครับสำหรับรถเดินทางเนี่ยจะคัดสรรถ้าบอกเดินทางไกลเขาจะเลือกคัดสรรรถมาอย่างดีนะครับ แต่ไม่ไกลนะครับก็ดีนะครับเพราะว่าอันนี้มาตรฐานนี่คือ4ปีเขาเปลี่ยนรถเลยนะครับ น่าบริการน่าใช้นะแต่ถ้าเดินทางไกลผมไม่แนะนำนะ16ที่นั่งผมบอกเลย <laughs> แม่งอึดอัด ถ้านั่นก็ไปใช้ตัว ตามจำนวนคนอะเนาะถ้ายิ่งเยอะมันก็ยิ่งแคบ แต่พอยิ่งน้อยพื้นที่เก็บได้เยอะครับด้านหลังมีใส่จักรยานได้4คันก็มีนะถ้าใครอยากไปปั่นจักรยานไกลๆนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็ลองถามเข้ามานะเผื่อผม จะให้คำตอบได้ แต่รับรองอันนี้จ้างคนขับมา2ท่านเลยนะครับเพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเคยังไงก็สอบถามเข้ามานะครับมีปัญหาตรงไหนสงสัยครับผมสวัสดีครับ